อันนี้คือกูดาคารป่ามหาวัน กูดาคารป่ามหาวันเจดีย์เรือนยอดกูดาคารป่ามหาวัน
จ่ายตรงนั้นนะ
เสาอโศกหัวสิงห์
เตรียมใจไว้ด้วย
ด้านหลังมีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ อยู่ตั้งนานไม่รู้ว่าคืออะไร <laughs> ลืมหมดแล้ว ความรู้ที่มีอยู่ส่งครูบาอาจารย์ไปหมดแล้ว เนี่ยหมอกลงจัดอีกแล้ว เหมือนเขามาลาเราโอเคเทวดามาลาแล้ว บอก
ใครอยากเห็นต้นมะขามป้อมใหญ่ๆมาถ่ายรูปตรงนี้เลย
มาตอนเย็นๆ จะไม่มีหมอกตอนเช้าเรามาแต่เช้ามากก็จะหมอกลงจัดมากได้บรรยากาศแบบหนึ่งกูดาคารป่ามหาวัน
ใครอยากเห็นมะขามป้อมมีทั้งลูกมีทั้งต้นมาถ่ายได้เลย
มหาวันแปลว่าป่าใหญ่ตัวนี้เป็นป่าใหญ่มากพระปิตู น้ำเลยเยอะ เมืองพญานาคด้วยนะ เนี่ยเนี่ย เราจะเจอนักเที่ยวชาวทิเบตมา เราจะกลับแล้วเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งปีหน้ามาใหม่ปีหน้าปีนี้มาแค่นี้กัน เนี่ยยอดโดมๆนี่แหละ มองเห็นอะไรเลย